มนุษย์เงินเดือนนี่ยื่นภงด91อ่ะ
กลุ่มนี้ ค่ะอาจารย์
สมัยตอนที่ผมสอนหนังสืออยู่ในมหาลัยผมก็ยื่นภงด91แต่ว่าถ้าเกิดผมมีตำแหน่งด้วยอ่ะตำแหน่งค่าตำแหน่งค่าหัวหน้าภาคค่าอะไรด้วยผมจะได้ค่าจากตำแหน่งมันจะเป็น40วงเล็บ2อ่ะ
ค่ะอาจารย์
พอ ผมมี40วงเล็บ2ด้วยมี40วงเล็บ1ด้วยผมก็ไม่สามารถยื่น91ได้ละ ผมก็ต้องไปยื่น9 90ไหมล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอันนี้คือประเภทที่หนึ่งอย่างเดียวค่ะอาจารย์
ครับดังนั้นถ้าเกิดใครเป็นลูกจ้างนะแล้วคุณมีค่าจ้างรายได้จากตำแหน่งงานต่างๆมันจะถือเป็น40วงเล็บ2แม้คุณจะเป็นลูกจ้างอย่างเดียวก็ตามคุณก็ต้องยื่นภงด90นะเพราะคุณมีเงินได้ประเภทที่1และ2 รวมอยู่
ค่ะ เหมือนอาจารย์เจี๊ยบอะค่ะมีเงินได้ที่เป็นเงินเดือนประเภทที่40วงเล็บ1ด้วยได้รับเงินเดือนจากบริษัทด้วยนะคะแล้วก็มีรายได้อีกทางหนึ่งค่ะคือการเป็นวิทยากร แล้วก็รับทำบัญชีด้วยมีรายได้หลายประเภทเลยเราเลยไม่สามารถที่จะยื่นประเภทภงด91ได้นะคะให้ไปยื่นแบบภงด90แทนนะคะแล้วค่อยไปดูอีกทีว่าต้องโดนภงด94ด้วยไหมนะคะ
อืมครับ